สวัสดีครับ พบกับโจ้อีกแล้วนะครับนะฮะคลิปนี้ก็จะพามาชม Aion V นะครับนะฮะตัวนี้เป็นสีเงินนะครับสี silver นะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น ภายในสีดำนะครับผมนะฮะ นี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ ตัว silver นะฮะสีเงินนะครับ อยากมาลองสัมผัสตัวจริงก็แวะมาชมนะครับที่โชว์รูม Aion Natee ตลิ่งชันได้เลยนะครับผมนะฮะเรามีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้านะฮะเดี๋ยวพาดู รอบคันสวยๆ นี่ สวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ไฟหน้าของเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่นะ เป็นไฟ daytime นะครับนี่ หล่อๆมีกล้องรอบคันให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มี สี่ จุดด้านหลัง สี่ จุดเลยนะครับนะฮะส่วนล้อก็ขนาด สิบเก้า นิ้ว นะครับผมนะฮะขนาดไซส์ยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับนะฮะ ดิสเบรกให้ สี่ ล้อนะครับผมนะ นี่หล่อๆเลยนะครับ ช่วงล่าง ก็เป็น MacPherson Strut นะครับส่วนด้านหลังเป็น Torsion Beam อีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัว Aion V นะครับผมนี่ กระจกมองข้าง มีไฟนะครับไฟเลี้ยวพร้อม กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ ตัวนี้มีราวหลังคามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติด อะไรเพิ่มเลยนะครับผมนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ พาชมรอบคันนิดนึงนะครับ นี่สวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะที่สนใจอยากมาทดลองขับก็ Inbox หาโจ้ได้เลยนะ มา พาดูภายในกันนิดนึง ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะครับนะฮะนี่ เบาะเป็น Welcome Seat นะครับทั้งสองคู่ ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับตัว Aion V นะครับนะฮะภายในมีสองสีนะครับนะฮะมีสีดำกับสีส้ม แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าชอบสีอะไรนะครับผมนะฮะนี่ interior ภายในค่อนข้าง งานค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคนนะ งานสวยนะฮะ ลำโพงเป็นของ Adigo นะครับนี่ ตัวนี้วิ่งไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หกร้อยสอง กิโลนะครับนี่นะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีตู้เย็นนะครับนะมีตู้เย็นนะนี่นะครับ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ อุ่นได้เย็นได้แช่แข็งได้นะครับนะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็จะมีม่านไฟฟ้าให้นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ สวยๆ เปิดได้ค่อนข้างกว้างนะนี่ ดูองศาของการเปิดประตูนะครับของด้านหลังนะขึ้นลงสบายนะครับสำหรับ คุณลูกค้าที่เข้ารถยากเนี่ยผมว่าตัวใหญ่เนี่ยเข้าได้สบายเลยนะครับ นี่ ตัวนี้มี ที่วาง ทำงานนะครับตัวนี้นะฮะวางโน้ตบุ๊กวาง iPad ทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีที่พักแขนแบบนี้เลยนะครับ เบาะสามารถเอนได้อีกนะครับด้านหลังนะ นี่แบบนี้เลย แอร์มีแอร์ตอนหลังนะครับนี่นะอยู่เสา บี นะครับทุกคนนะ นี่ประมาณนี้ ดูมุมภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับนะสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับนะฮะ เชิญชวนให้คุณลูกค้ามาลองขับดูก่อนนะครับนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยๆดูเสียงปิดประตูนะแน่นตึบ <laughs> แน่นตึบนะฮะบอกเลยว่าแน่นมากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะครับผมนะฮะนี่ แบบนี้เลยนะครับสนใจรถสีอะไรนะครับอยากให้เจ้ารีวิว สีไหนให้ชมนะครับก็สามารถ inbox มาได้เลยนะครับผมนะฮะนี่ นัดคิวทดลองขับได้ทุกวันนะครับผมเรา เปิดทำการทุกวันเลยนะครับสำหรับฝ่ายขายนะครับผมนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับก็ทักหาโจ้ได้เลยนะครับ inbox หาโจ้ได้เลย อยู่ข้างล่างใต้คลิปจะมีลิงก์ add ไลน์มานะครับสนใจก็ทักหาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ